ไม่รู้พันธุ์อะไร
ไปผ่าดูเลย
ของยาย
ยายเอาผลมาให้ อ๋อลูกเดียวก็พอแล้วยาย เอาเม็ดไปปลูก
เออ
จะเม็ดไปปลูกลูกเดียวพอแล้วยายไปปลูกมั่งลูกเดียวก็พอแล้ว
ดูมันมีหรือเปล่าถ้ามันไม่มีเขาก็มาเอาใหม่
ครับ ครับ โอเคครับขอบคุณ นี่ครับมะละกอที่ผมผ่าออกมา ที่ขอยายมาเมื่อวานเนี่ย นะครับแล้วผมก็จะมาแช่น้ำ เมล็ดที่ลอยนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับเมล็ดที่ลอยตรงนี้ใช้ไม่ได้ผมจะเอาเมล็ดที่เขาจมนะครับ เก็บ ตากแดดไว้นะครับ นี่ครับตากแดดไปนะครับ แล้วผมก็จะเอาผลตัวนี้ให้ปลากินดูว่าปลาก็จะกินไหมครับ นี่ครับผมจะบีบ ผมจะโยนลงไปเลย เนี่ย โยนลงไป นี่ครับลุมกินหวานเจี๊ยบเขาเลยครับ นี่ ลุมกันใหญ่ ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามะละกอเราสุกแล้วก็โยนให้ปลากิน นี่หวานเจี๊ยบเลย